ฟังให้พี่น้องได้ อ่าฟังเรื่อยๆนะครับ เป็นการทดสอบ
อ่าปรับที่นั่งเพื่อความสวยงามนะคะ เก้าอี้ด้านหน้าท่านอย่าให้ว่างนะคะ
ส่วนของเราถือว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบในการงดเหล้าในเทศกาลต่างๆกันช่วยชม ช่วยเชียร์ให้พุทธปฏิญาณตนงดเหล้าครบพรรษา และหลังออกพรรษา เพื่อผลคุณอันประเสริฐและความเจริญก้าวหน้าของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณสืบไป จงคิด
อันดับหนึ่งจากช่วงชั้นที่สี่โรงเรียนไตรมิตรขอเรียนเชิญค่ะ
ในหัวข้อ งานบุญปลอดเหล้าสร้างความดีโพธิ์ศรีสุวรรณผู้ฟังคะ จากสถานการณ์ปัญหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ส่งผลกระทบต่อคนในชุมชนมีรายจ่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ยังทำให้เสียทั้งสุขภาพถิ่นชนสองเผ่า ปลูกข้าวมะลิหอม พร้อมผ้าไหมงาม ป่าโนนใหญ่ล้ำค่า ปลอดสุรางานบุญ
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ ขึ้นมีจิตใจและปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ครับ แล้วมีผู้คนคอยเป็นไมตรีที่ดีครับ จากเมื่อก่อนที่ไม่มีใครอยากคบหาหรือไม่มีใครยอมรับครับ
สุวรรณเนตรเกตุลท่านนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ท่านวิไอตนิน
ได้ร่วมกันขับเคลื่อนในเรื่องการ บุญปลอดเหล้านะครับ ซึ่งของงานบุญประเพณี บุญปลอดเหล้าสร้างความดีโพธิ์ศรีสุวรรณนะเราก็ถือว่ามีความต่อเนื่องนะครับยาวนานมา อบตนะครับเทศบาลทาง พี่น้อง
ต่อเนื่องนะครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดจากการคิดของพี่น้องประชาชน
ท่านประหยัดศิลาท่านวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ในงาน ในงานต่างๆ อย่างที่เห็นก็คือในงานบุญ งานบุญไม่ว่าจะเป็นงานบุญโดยเฉพาะงานบุญที่ใช้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมากที่สุดคือ ที่ผ่านมาคืองานศพ เราก็มองช่องทางเห็นเรื่องว่ามันก็เป็นเรื่องดีเราควรแนะนำญาติโยมควรอ่า
พิธีเปิดงาน งานบุญปลอดเหล้าสร้างความดีโพธิ์ศรีสุวรรณปีที่ สิบเจ็ด การพัฒนางานในระดับพื้นที่ มีผลการดำเนินงานที่เป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับจากภายนอกอยู่หลายประการแอลกอฮอล์ในงานบุญประเพณีต่างๆได้กว่า สิบ ล้านบาท
บ้าน ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน โดยเฉพาะด้านการจัดการกับปัญหาสุรา ซึ่งขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการ ผมขอแสดงความชื่นชมยินดีในความมุ่งมั่นตั้งใจในการร่วมรณรงค์
สีเสปทวิโภคะเล ทิเกสาภวุ นามาโส ติตังสุขโน โอโหโตจะสุเย พระมจ
ใช่ โย ใช่ โย ใช่ โย อ่าเป็นการแสดงปรบมือให้กำลังใจบุคคลต้นแบบทั้งห้าท่านค่ะ สาม สอง หนึ่งปรบมือดังๆให้หมู่บ้านต้นแบบทั้งห้าเป็นตัวอย่างเป็นประสบการณ์นะคะ ชนะเลิศอันดับสองเด็กชายธินภัทรวันนานักเรียนชั้นป สาม โรงเรียนเบญจคามพิทยาประชาสรรค์ ปวิทยาชมพูจากโรงเรียนบ้านตลาดหนองเรือค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของผู้ปกครองนะคะ
ขอตั้งจิตอธิษฐาน ไปยังตนว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะดำรงไว้ ซึ่งการจัดงาน งานบุญปลอดเหล้า สร้างความดีโพธิ์ศรีสุวรรณ ในเดือนธันวาคมของทุกปี ข้อสอง ข้าพเจ้าจะให้ความร่วมมือ สนับสนุน ส่งเสริม การขับเคลื่อน เพื่อสร้างกระแส ลด ละ เลิก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
ไปทวีกำลังเตรียมพร้อม ท่านประธานจะใช้เวลาที่จะนำข้อมูลนะครับจากการดำเนินการที่ร่วมลดปัจจัยเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเป็นปัญหาในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่างๆครับ ราชการจากการประกวดแข่งขันแล้วนะครับก็ได้ เอาของ ในส่วนของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับร่วมกับ ยั่งยืนอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับก็ จึงได้
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณได้จัดการรณรงค์ให้ ประชาชนออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องสารงานบุญปลอดเหล้าสร้างความดีโพธิ์ศรีสุวรรณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยบูรณาการร่วมกับการลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือดูแลกลุ่มเปราะบางและจัดกิจกรรมสร้างกระแสให้ประชาชนมีการออกกำลังกาย
ดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมปั่นปันสุข สื่อสารงานบุญปลอดเหล้าสร้างความดีโพธิ์ศรีสุวรรณ
เริ่มขึ้นแล้วนะครับกิจกรรมปั่นปันสุขนะครับเพื่อสุขภาพ ของพี่น้องชาวโพธิ์ศรีสุวรรณ นะครับ ขอบคุณผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ
สุขภาพโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับยิ้มนะครับความสุขสุขภาพและรอยยิ้มครับ เกิดจาก